บทที่ แปดร้อยสี่สิบเจ็ด ไอ้เบื่อเอาคริสตัลมังกรมา ในเวลานี้เฉิงคุนฝ่าสิ่งกีดขวางและเข้ามาหาเฉินผิงด้วยดาบ ดวงตาของเขาจับจ้องไปที่คริสตัลมังกรในมือของเฉินผิง เมื่อเห็นเฉิงคุนวิ่งเข้ามาด้วยดาบ การแสดงออกของซูอีฉีก็เปลี่ยนไปทันที เฉินผิงขมวดคิ้วแล้วโบกมือออกไป ด้วยเสียงปังดังราวกับเหล็กกระทบ ฝ่ามือของเฉินผิงหักมีดของเฉิงคุนโดยตรง และร่างของเฉิงคุนก็บินออกไปทันที เฉิงคุนแข็งแกร่งพอๆกับปรมาจารย์ใหญ่เท่านั้นและดาบไม่เท่าเทียมกับร่างกายของเฉินผิงที่แข็งแกร่งราวกับเหล็ก เขาไม่สามารถทำร้ายเฉินผิงได้ เฉิงคุนล้มลงกับพื้นและรู้สึกราวกับว่าแขนของเขาหักไปหมด เขามองดูเฉินผิงด้วยความหวาดกลัวในตอนนี้ พลังของฝ่ามือของเฉินผิงนั้นเกินกว่าที่ปรมาจารย์ชั้นยอดจะครอบครองได้ ผู้ชายคนนี้ซ่อนความแข็งแกร่งของเขาไว้หรือเปล่า เฉิงคุนมองไปที่เฉินผิงตรงหน้าเขา แม้ว่าเขาจะอยากได้คริสตัลมังกรในมือของอีกฝ่าย แต่เขาก็ไม่กล้าที่จะคว้ามันโดยตรง หลิงเอ๋อดูแลอีฉีด้วย เฉินผิงส่งซูอีฉีไปให้กู่หลิงเอ๋อดูแลเธอ ท้ายที่สุดแล้วความแข็งแกร่งของกู่หลิงเอ๋อนั้นแข็งแกร่งกว่าของซูอีฉีมาก แม้ว่าซูอีฉีจะมีความแข็งแกร่งอยู่บ้างและสามารถจัดการกับคนพาลได้ แต่ความแข็งแกร่งนี้ไม่คุ้มที่จะกล่าวถึงต่อหน้าปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่เหล่านี้ กู่หลิงเอ๋อพยักหน้าและปกป้องซูอีฉี เฉินผิงหยิบคริสตัลมังกรขึ้นมาและกลืนมันลงในอึกเดียวโดยไม่ลังเล คริสตัลมังกรเข้าสู่ร่างกายของเฉินผิงและพลังงานที่ที่ทำให้สวรรค์แตกสลายก็เติมเต็มร่างกายของเขาในทันที ทักษะควบแน่นหัวใจถูกเปิดใช้งาน และตันเถียนของเฉินผิงก็ดูดซับพลังนี้ที่ปล่อยออกมาจากคริสตัลมังกรอย่างกระตือรือร้น เฉินผิงไม่เคยรู้สึกถึงพลังที่ที่อุดมสมบูรณ์ขนาดนี้มาก่อน และสามารถดูดซับมันได้ตลอดเวลา สิ่งนี้ช่วยได้มากในการฝึกฝนและวิธีที่จะทำให้เขาได้รับคริสตัลมังกร ออร่าที่ระเบิดออกมาอย่างกระทันหันจากเฉินผิงทำให้ทุกคนที่ต่อสู้อย่างดุเดือดรอบตัวพวกเขาหยุดลง เห็นเพียงว่าดวงตาของเฉินผิงลุกเป็นไฟเล็กน้อย และอารมณ์ของเขาก็สดชื่นและประณีตขึ้น ราวกับว่าเทพเซียนได้สืบเชื้อสายมาสู่โลก กล้ามเนื้อทั่วร่างกายของเขาปล่อยอากาศบริสุทธิ์ออกมา และหิมะที่สูงถึงหลายร้อยเมตรรอบตัวเขาก็เริ่มละลาย เผยให้เห็นหญ้าสีเขียวบนพื้น จากนั้นพื้นที่ของหิมะที่ละลายก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ และในที่สุดน้ำที่หิมะละลายก็รวมตัวกันเป็นแม่น้ำและไหลลงสู่ทะเล เมื่อหิมะละลายพื้นที่โล่งก็เต็มไปด้วยชีวิต จากนี้ไปครึ่งหนึ่งของเกาะซัวหลงที่หนาวเย็นจะไม่มีอยู่อีกต่อไป เยสเค ผู้ชายคนนี้กินคริสตัลมังกรไปแล้ว เมื่อเห็นเฉินผิงกลืนคริสตัลมังกรเข้าไปจริงๆ เฉิงคุนก็ตะโกนอย่างกังวล เฉินผิงคริสตัลมังกรนี้เป็นสมบัติล้ำค่า ไม่ใช่เรื่องเกินจริงที่จะแลกเปลี่ยนคริสตัลมังกรเป็นเมือง แต่นึกไม่ถึงแกจะกินมัน ฉินเซี่ยวเซียนคำรามด้วยความโกรธเมื่อเขาเห็นว่าเฉินผิงกินคริสตัลมังกรจริงๆ ในขณะที่คริสตัลมังกรยังไม่ถูกย่อย ให้เอามันออกมาโดยตรง ดวงตาของซวนหยวนข่ายเป็นประกายอย่างดุเดือด และเขากำลังจะแทงเฉินผิงด้วยดาบในมือของเขา ในขณะที่ซวนหยวนข่ายกำลังจะขยับ แต่ฉินเซี่ยวเซียนก็ตบเฉินผิงด้วยฝ่ามือของเขาทันทีหากเขาได้รับคริสตัลมังกรและกลับไปที่ตระกูลฉิน เขาอาจจะถูกนำมาใช้ซ้ำและบางทีเขาอาจจะเข้าไปในแกนกลางของกลุ่มได้ เมื่อเห็นฉินเซี่ยวเซียนโจมตีเขาเฉินผิงก็ไม่ประมาทแต่ตกใจไปทั่วทั้งตัวและรัศมีอันน่าสะพรึงกลัวก็ทำให้ร่างกายของเขาสั่น ในเวลานี้เฉินผิงเต็มไปด้วยพลังชี่และมีพลังที่ไม่สิ้นสุดทั่วร่างกายของเขา หัตถ์โลหิตสังหาร ฉินเซี่ยวเซียนคำรามและมือของเขาก็กลายเป็นกรงเล็บทันที และมือของเขาก็ควบแน่นด้วยความแข็งแกร่งนี้แข็งแกร่งมากจนสามารถฉีกแม้แต่เหล็กได้ในทันที เขากำลังจะฉีกร่างของเฉินผิงออกเป็นสองชิ้นด้วยมือทั้งสองข้าง และนำคริสตัลมังกรที่เฉินผิงกลืนเข้าไปออกมา บทที่ แปดร้อยสี่สิบแปด ลงมือ เมื่อเห็นสิ่งนี้ซวนหยวนข่ายจึงสั่งให้คนของเขา ผู้แข็งแกร่งระดับอูจงลงมือทันทีไม่เช่นนั้นเมื่อฉินเซี่ยวเซียนได้รับคริสตัลมังกร พวกเขาจะทำอะไรไม่ได้ ลุยเลย เฉิงคุนก็ออกคำสั่งเช่นกันโดยสั่งให้ผู้ใต้บังคับบัญชาอูจงโจมตี เมื่อเห็นว่าฉินเซี่ยวเซียนกำลังจะมาถึงต่อหน้า เฉินผิงพลังงานอันน่าสะพรึงกลัวกำลังจะฉีก เฉินผิงออกเป็นชิ้นๆแต่ในไม่ช้าพลังที่มีอำนาจครอบงำสองสายก็เข้ามาปะทะกันอย่างรุนแรงกับฉินเซี่ยวเซียน ร่างกายของฉินเซี่ยวเซียนบินไปข้างหลัง คอของเขาหวานขึ้นและมีเลือดพุ่งออกมาเต็มปาก ความแข็งแกร่งในปัจจุบันของเขาไม่เพียงพอที่จะต่อสู้กับปรมาจารย์สองคนของแดนอู่จง หลังจากขับไล่ฉินเซี่ยวเซียนแล้ว สำนักบูสองแห่งจากตระกูลซวนหยวน และสำนักสายฟ้าก็เคลื่อนตัวไปหาเฉินผิงทันทีแต่ก่อนที่พวกเขาจะจับเฉินผิงได้ทั้งสองก็เริ่มต่อสู้กัน ตอนนี้เฉินผิงกลายเป็นหนุ่มเนื้อหอมแล้วทุกคนต้องการจับเขาและคนเหล่านั้นก็พยายามทำให้ดีที่สุด ไม่ว่าจะเป็นฉินเซี่ยวเซียนหรือสองนิกายของตระกูลซวนหยวนและสำนักสายฟ้าพวกเขาก็มีความเข้มแข็งที่เท่าเทียมกัน เป็นการยากที่จะบอกผู้ชนะได้ในเวลาอันสั้น แม้ว่าจะมีผู้ชนะก็ตามก็เกรงว่าทั้งสองฝ่ายจะสูญเสีย คุณเฉิงคุณซวนหยวนคุณอยากได้คริสตัลมังกรและฉันก็อยากจะฆ่าเฉินผิงทำไมพวกเราสามคนไม่ร่วมมือกันหลังจากฆ่าเฉินผิงแล้วฉันไม่เคยคิดแย่งคริสตัลมังกรไปกับคุณทั้งสองเลยนะ ฉินเซี่ยวเซียนเข้าใจหากการต่อสู้ครั้งนี้ดำเนินต่อไปเฉินผิงจะเป็นคนที่ดีใจมากที่สุด เมื่อเฉิงคุนและซวนหยวนขายได้ยินสิ่งนี้ พวกเขาก็โบกมือและสั่งให้คนของพวกเขาทั้งหมดถอนตัว พวกเขากำลังคิดถึงข้อเสนอของฉินเซี่ยวเซียน เฉิงคุนฉันคิดว่านี่ไม่ใช่ความคิดที่ไม่ดี ถ้าเราสู้ต่อไปแบบนี้จะไม่มีใครได้คริสตัลมังกรในที่สุด ทำไมเราไม่ร่วมมือกันล่ะแม้ว่าเด็กคนนั้นจะดูดซับคริสตัลมังกรแล้วก็ตาม เราสามารถแบ่งเขาออกเป็นสองส่วนได้ คนหนึ่งจากครอบครัวของเราก็ครึ่งหนึ่ง การดูดเลือดของเขาและการกินเนื้อของเขาอาจเป็นประโยชน์ต่อการฝึกฝนของเราเช่นกัน ซวนหยวนข่ายพูดกับเฉิงคุน เฉิงคุนคิดสักครู่แล้วพยักหน้า ตกลงฉันจะทำตามที่คุณพูด คราวนี้ทั้งสามตระกูลร่วมมือกันและทุกคนมองไปที่เฉินผิงอย่างกระตือรือร้น เมื่อเผชิญหน้ากับสายตาที่ละโมบและชั่วร้ายของทั้งสามตระกูล แผ่นหลังของเฉินผิงก็เต็มไปด้วยเหงื่อเย็น หากมีปรมาจารย์บูระดับสี่เพียงคนเดียว เฉินผิงก็จะไม่กลัวเลยแต่ตอนนี้ปรมาจารย์บูสามคนกำลังเฝ้าดู เขาอยู่แม้ว่าเฉินผิงจะกลืนคริสตัลมังกรและมีดาบสังหารมังกรอยู่ในมือก็ตาม เป็นไปไม่ได้ที่จะจัดการกับปรมาจารย์บูสามคนในเวลาเดียวกัน เฉินผิงเมื่อแกกล้าฆ่าพี่ใหญ่ของฉันวันนี้คือวันที่ฉันจะล้างแค้นให้เขา หากแกฆ่าตัวตายอย่างเชื่อฟังตอนนี้ แกจะเจ็บปวดทางร่างกายน้อยลงได้สักนิดอยู่นะ ฉินเซี่ยวเซียนมองดูเฉินผิงอย่างเย็นชาแล้วพูด ในฐานะสำนักบูพวกคุณไร้ยางอายมากจนมารวมตัวกันเพื่อจัดการกับฉัน ฉันไม่รู้จริงๆว่าคุณซึ่งเป็นสำนักบูฝึกฝนกันได้อย่างไร เฉินผิงกล่าวพร้อมกับหัวเราะเยาะเย้ย เขาจะใช้การยั่วยุเป็นการดีที่สุดที่จะปล่อยให้คนเหล่านี้จัดการกับเขาทีละคน แม้ว่าจะเป็นการต่อสู้แบบหมุนเวียน แต่เขาก็ไม่กลัวเมื่อมีคริสตัลมังกรอยู่กับตัว เฉินผิงก็สามารถได้รับวิตามินเสริมอย่างต่อเนื่อง แกกำลังพยายามยั่วยุฉันใช่ไหมน่าเสียดายที่มันไม่มีประโยชน์สำหรับฉัน ทำยังไงก็ได้ให้แกตายฉันสามารถฆ่าแกได้ทุกแบบ ฉินเซี่ยวเซียนไม่สนใจเลยไม่มีอะไรต้องละอายใจ เมื่อเฉินผิงเห็นสิ่งนี้ใบหน้าของเขาก็ค่อยๆผุดเจตนาฆ่าขึ้นและเขาพูดเบาๆกับกูหลิงเอ๋อ หลิงเอ๋อพาอีฉีไปและหาโอกาสที่จะหนีจากเกาะนี้ไป อย่าห่วงผม เฉินผิงรู้ดีว่าเขาตกอยู่ในอันตรายในครั้งนี้ เขาไม่สามารถปล่อยให้กูหลิงเอ๋อและซูอีฉีประสบโชคร้ายกับเขาได้ ส่วนหยวนข่ายและเฉิงคุนไม่ใช่คนดีหากมีสิ่งที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นกับเขา เฉินผิงไม่สามารถจินตนาการได้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับซูอีฉีและกูหลิงเอ๋อในมือของสองคนนี้ ไม่ฉันจะไม่จากไปฉันอยากอยู่กับคุณถ้าคุณตายฉันก็จะตายกับคุณ ซูอีฉีส่ายหัวอย่างแรงจากนั้นมองไปที่กูหลิงเอ๋อแล้วพูดว่าหลิงเอ๋อเธอสามารถหลบหนีได้ด้วยตัวเองทีหลังฉันจะต้านทานไว้ให้และสู้ตายกับเฉินผิง บทที่แปดร้อยสี่สิบเก้า กูหลิงเอ๋อกัดริมฝีปากของเธอมองที่เฉินผิงด้วยน้ำตากลอเบ้าและในที่สุดก็กล่าวว่าฉันก็จะไม่จากไปเช่นกันแม้ว่าเฉินผิงจะตายแต่ฉันก็จะไม่รอดและฉันไม่สามารถอยู่ได้หากไม่มีเขา ในวินาทีสุดท้ายนี้กูหลิงเอ๋อเผยความในใจของเธอ ในความเป็นจริงเฉินผิงครองตำแหน่งสำคัญในใจเธอมานานแล้วแต่เพราะซูอีฉีทำให้เธอจึงไม่กล้าเปิดเผยหัวใจของเธอ ในเวลานี้ใบหน้าของกูหลิงเอ๋อเปลี่ยนเป็นสีแดงเพราะเธอพูดความในใจออกไป เฉินผิงรู้สึกอึ้งแต่ซูอีฉีดูสงบมากเธอยิ้มให้กูหลิงเอ๋อจับมือเธอแล้วพูดว่าอันที่จริงหลิงเอ๋อฉันรู้ความคิดของเธอเกี่ยวกับเฉินผิงมาก่อนแล้วเราต่างเป็นเพื่อนที่ดีมันบังเอิญมากที่เราจะตามเขาไปลงนรกด้วยกันและเราจะมีเพื่อนร่วมทาง ใช่กูหลิงเอ๋อพยักหน้าในเวลานี้ไม่สามารถมองเห็นแม้แต่ร่องรอยของความตื่นตระหนกหรือความกลัวในดวงตาของหญิงสาวทั้งคู่ ความตายสำหรับพวกเธอทั้งสองนั้นไม่น่ากลัวเลยในขณะนี้ตราบใดที่พวกเธอสามารถตายร่วมกับเฉินผิงได้ เฉินผิงมองไปที่กูหลิงเอ๋อและซูอีฉีและรู้ว่าไม่ว่าเขาจะพูดอะไรทั้งสองก็จะไม่หลบหนีไปแน่ งั้นผมจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อให้พวกเราทุกคนมีชีวิตอยู่ ดวงตาของเฉินผิงเริ่มเต็มไปด้วยจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ เขาไม่สามารถเห็นทั้งสองตายไปพร้อมกับเขาได้เขาจะไม่มีวันยอมแพ้จนกว่าจะถึงวินาทีสุดท้าย เฉินผิงลองดูสิหากคุณถูกฆ่าจริงๆหลิงเอ๋อและฉันจะยอมฆ่าตัวตายด้วย และฉันจะไม่ยอมให้พวกเขาดูถูกแน่ซูอีฉีรู้ว่าเฉินผิงกังวลเรื่องอะไรเธอจึงพูดไป เฉินผิงพยักหน้าอย่างหนักยื่นมือออกและดาบสังหารมังกรก็ปรากฏขึ้นเขาก้าวไปข้างหน้าและรัศมีอันน่าสะพรึงกลัวก็สั่นไปรอบๆตัวเขา ไอ้หนูฉันไม่คิดว่าแกจะลีลาสุดยอดมากจนแม้แต่มีสาวงามสองคนที่ยอมตายเพื่อแกด้วย หากเป็นเช่นนั้นฉันจะช่วยสงเคราะห์ให้ ฉินเซี่ยวเซียนทั้งร่างกายตกตะลึง และร่างกายของเขาก็เปล่งออร่าออกมา แต่ในขณะเดียวกันก็มีบางอย่างอยู่ที่มุมปากของเขานั่นคือเลือดกำลังไหล ฉินเซี่ยวเซียนขมวดคิ้วเล็กน้อย เขาเพิ่งได้รับบาดเจ็บจากสองสำนักบูเมื่อกี้ด้วยความโชคดี อวัยวะภายในของฉินเซี่ยวเซียนยังคงสั่นคลอน ฉินเซี่ยวเซียนเหลือบมองเฉิงคุนและซวนหยวนข่ายเขาต้องการให้ทั้งสองตระกูลติดตามเขาและดำเนินการกับเฉินผิง ไปกับเขา เฉิงคุนสั่งคนของเขาโดยไม่ลังเลใจ ซวนหยวนข่ายก็พยักหน้าและขยิบตาให้กับนักบูที่ทรงพลังที่เขานำมา เมื่อฉินเซี่ยวเซียนเห็นว่าทั้งสองตระกูลตกลงที่จะดำเนินการร่วมกัน เขาก็ไม่ต้องกังวลเห็นเพียงชั้นอากาศที่มองเห็นได้ด้วยตาเปล่าเหมือนกับระลอกคลื่นบนกำปั้นฉินเซี่ยวเซียนที่ต่อยเฉินผิง หมัดนี้รวบรวมพลังงานเกือบทั้งหมดของฉินเซี่ยวเซียนเขาไม่ชะลอมันอีกต่อไป ตอนนี้เขาได้รับบาดเจ็บเป็นการดีกว่าที่จะฆ่าเฉินผิงแต่เนิ่นๆเพื่อหลีกเลี่ยงความฝันและค่ำคืนอันยาวนาน เมื่อเห็นหมัดของฉินเซี่ยวเซียนออร่าสีทองก็ปะทุขึ้นทั่วร่างกายของเขา ราวกับมีชุดเกราะสวมอยู่บนร่างเฉินผิง นี่คืออะไร ฉินเซี่ยวเซียนขมวดคิ้วเล็กน้อย แต่ความเร็วของมือของเขาไม่ได้ลดลง และเขาก็โจมตีเฉินผิงอย่างแรง บูม ด้วยหมัดเด็ดฉินเซี่ยวเซียนจึงโจมตีเฉินผิงอย่างแรง ซึ่งควรจะถูกกระแทกออกไปแต่ในขณะนั้นฉินเซี่ยวเซียนก็รู้สึกถึงการโจมตีที่รุนแรง ทันใดนั้นร่างกายก็ถอยหลังไปสองสามก้าว และแขนก็ชาเพราะแรงกระแทก เฉินผิงไม่ได้โจมตีฉินเซี่ยวเซียนแต่ถือดาบสังหารมังกรและฟันผู้แข็งแกร่งของอู่จงของสำนักสายฟ้าทันใดนั้นพลังงานดาบที่น่าสะพรึงกลัวก็พุ่งสูงขึ้น หลายฟุตและเขาก็ฟันข้ามอากาศดูเหมือนว่าจะแยกท้องฟ้าทั้งหมดออกไป หลังจากพลังงานดาบดังกล่าวอีกครั้ง การแสดงออกของปรมาจารย์บูจากสำนักสายฟ้าก็เปลี่ยนไป และเขาก็ถอยกลับอย่างรวดเร็วโดยไม่ได้ติดตามเฉินผิงในการต่อสู้ หมัดของฉินเซี่ยวเซียนไม่ได้สร้างความเสียหายใดๆต่อเฉินผิงสิ่งนี้ทำให้ปรมาจารย์บูผู้ทรงพลังของสำนักสายฟ้าไม่แน่ใจเล็กน้อยในความแข็งแกร่งของเฉินผิง ดังนั้นเมื่อเผชิญหน้ากับดาบที่น่าสะพรึงกลัวของเฉินผิง เขาก็ถอยกลับทันที